เรื่องมันเริ่มมาจากชาวต่างชาติครับซึ่งในภายหลังชาวกัมพูชาเข้ามาโต้แย้ง โดยเขาพูดถึงโครงสร้างเมืองที่มองแวบเดียวก็รู้เลยว่าใครรวยกว่า เป็นประเทศที่อยู่ข้างกันแต่ต่างกันคนละโลก พอไปถึงที่เมืองไทยมีรถไฟฟ้าที่วิ่งเชื่อมเมือง มีคอนโดหรูเป็นพันๆตึกกลางเมืองห้างไซส์ยักษ์ทุกสองสถานีรถไฟฟ้า เมืองดูสดชื่นแม้ว่าจะร้อนมากๆก็ตาม แต่กรณีของกัมพูชาจะมีตึกอยู่เหมือนกันแต่พนมเปญจะเป็นแบบคอนโดหรูแต่ส่วนมากดูเป็นสไตล์จีนมากเลย รถไฟฟ้าไม่มี มีตึกนะแต่ไม่มีรถไฟฟ้า ถนนใหญ่ก็คือใหญ่จริง แต่ว่าพอพ้นจากตรงนั้นแค่ไม่กี่เส้น เท่ากับว่าเป็นถนนที่เป็นอีกแบบไปเลย ในวันที่ผมอยู่ที่พนมเปญมันจะมีตึกหรูๆราคาน่าจะแบบดูไบได้เลยนะดูแล้วนะ แต่ว่าเดินออกไปอีกซอยจะเป็นกระต๊อบดิน ความต่างในรัศมี สองร้อย เมตรที่เห็นแล้วมันต่างกันมาก ในไทยจะมีอนุสาวรีย์ในไทยนี่หรูหรามากเลย มาพร้อมสวนน้ำพุไฟประดับ แต่ว่าบางแห่งในกัมพูชาอนุสาวรีย์เหมือนสร้างแบบให้มีคอนโดจีนล้อมรอบหรือยังไง ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นเหมือนโลกคู่ขนานของกัมพูชามากๆ สองประเทศที่อยู่ข้างกันแต่ว่าคนละระดับเศรษฐกิจ คนละโครงสร้างสังคมแบบขาดขาดเกินเกินๆแม้ว่าจะอยู่ใกล้กันก็ตาม ประเทศที่อยู่ใกล้กันยังดูมีช่องว่างขนาดนี้ยังกับคนละซีกโลก ซึ่งความเห็นของต่างชาติคนอื่นนะครับตอบกลับต่อเนื่องกันนะ อย่างในความเห็นหนึ่งก็บอกว่าไทยคือความโกลาหลที่คุณยังคุ้นเคยอยู่ แต่ว่าในกัมพูชาคือความโกลาหลถ้าเป็นในเมืองใหญ่นะ มันเป็นความโกลาหลที่คุณเริ่มจะไม่คุ้นแล้วแหละ ประเทศไทยดูเหมือนเป็นประเทศที่รู้ว่าความทันสมัยแบบยุคสมัยใหม่หน้าตาเป็นยังไง และพวกเขาพยายามทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ กัมพูชาดูเป็นประเทศที่เวลาจะทำอะไรก็ไปสุดทางในอีกแบบหนึ่งโดยสิ้นเชิงเลย สุดทางในที่นี้หมายถึงว่าการลงทุนที่เข้ามาของจีนเนี่ยเยอะมาก แล้วก็เป็น speed ที่สุดทางจริง ต่างชาติอีกคนนะครับก็บอกว่ากัมพูชาเป็นที่เดียวเลยที่ผมเห็นซุปเปอร์คาร์ เป็นซุปเปอร์คาร์ที่อยู่กับเกวียนหรือรถอะไรสักอย่าง ที่มันเป็นแบบคลาสสิกดั้งเดิม มันต่างขั้วกันมากๆเลย ผมเห็นรถหรูที่สุดอยู่ในกัมพูชานะ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นรถแบบเดียวกันที่คนท้องถิ่นใช้ซึ่งน่าจะประหยัดมากๆ มันวิ่งอยู่บนเดียวกันบนถนนเส้นเดียวกัน และทุกคนก็ทำเหมือนกับว่าเฉยมากๆเลย ตอนที่ผมไปที่กรุงเทพผมรู้สึกเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ไปที่พนมเปญคือรู้สึกเหมือนถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหน้าที่ เอ็น จี โอ โดยอัตโนมัติผมต้องช่วยใครหรือเปล่าเนี่ย ความเห็นต่อมาครับต่างชาติอีกคนบอกว่าสภาพถนนในกัมพูชานั้นทำให้ผมนึกย้อนถึงเยอรมนีหลังสงครามโลกตามสารคดีเลย ต่างกันตรงที่ในเยอรมนีเราดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนประเทศไทยผมไม่ขอให้ความเห็นที่นั่น มีคนพูดถึงมากมายแล้ว ตอนข้ามจากไทยไปที่กัมพูชาแหละเหมือนเปลี่ยนจาก beta version กลับไปเป็นอัลฟาต้นแบบ เมืองไทยรู้สึกเหมือนเป็นวันพักผ่อนแต่กัมพูชารู้สึกเหมือนเป็นภารกิจที่จะต้องเอาตัวรอดให้ได้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับทางฝั่งชาวกัมพูชาก็โต้กลับไปหนักอยู่เหมือนกันนะครับ คือก็มีความเห็นที่ไปในทางนี้เยอะนะฮะก็บอกนะครับว่า เหมือนกับว่าต่างชาติเหล่านี้ หลายๆคนอ่ะเป็นประเทศที่ดูสารคดีหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ทำตัวเหมือนเข้าใจภาพรวมทั้งหมดของกัมพูชา แต่พวกเขาไม่เข้าใจว่ากัมพูชาผ่านอะไรมาบ้างและพวกเขามาเห็นตรงนี้ก็พูดถึงแต่ปัจจุบันซะอย่างเดียว แล้วผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาไม่ถึงห้าสิบปีเองคุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ มาบอกว่าถนนเราไม่สมบูรณ์แบบถนนเราพังเมืองเราดูเก่าหรือว่าเมืองมีแต่จีนเข้ามาลงทุนแต่คุณเคยคิดไหมว่า ถ้ามันไม่มีสิ่งเหล่านี้ก็คงจะไม่มีกัมพูชาอย่างที่เป็นอยู่เลย จีนเข้ามาลงทุนแน่นอนว่าจีนยังลงทุนแต่ว่ายุโรปบางประเทศมาลงทุนบ้างหรือเปล่า ในมุมที่โต้กันเองก็มีเหมือนกันนะครับก็บอกว่าต่างชาติก็พูดไม่ผิดนะคือประเทศกัมพูชาเดินช้าก็เพราะว่าเราปล่อยให้เดินช้ามาหลายสิบปีเองไม่ใช่เพราะว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำแต่มันผ่านช่วงเวลามานานแล้ว ห้าสิบปีหรือสี่สิบปีมันควรจะเติบโตได้เร็วกว่านี้จริง ความจริงก็คือไทยกับเราไม่ได้ต่างกันแค่นิดเดียวที่เขาพูดอะแต่ต่างกันแบบคนละจักรวาล อย่างต่างชาติมากันแค่สามวันฝรั่งมาแค่สามวันเนี่ยก็เห็นความแตกต่างแล้ว และเราเองก็เห็นแต่คนในประเทศทำเหมือนไม่เห็น ไม่ต้องเถียงก็ได้ว่าเรากำลังก้าวหน้าเร็วแต่ว่าเรากำลังก้าวหน้าในความเร็วที่อาจจะเป็นเต่าร้องไห้เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยนะ ความเห็นต่อมาเขาบอกว่าผมก็รักประเทศตัวเองนะแต่ว่าผมไม่โกหกตัวเอง ไทยพัฒนาไปไกลกว่าเราก็จริงในระยะยี่สิบปีเนี่ยมันจริงนะดูแค่ยี่สิบปีย้อนหลังก็ได้ กัมพูชาเพิ่งจะมาก้าวกระโดดสิบปีย้อนหลังแบบก้าวกระโดดแบบก้าวจริงๆนะ ยอมรับความจริงมันไม่ใช่เรื่องที่เพ้อฝันเลยมันคือจุดเริ่มต้นของการขยับด้วยซ้ำบางส่วนนะครับเขาบอกว่าแต่ถ้าแรงงานของเราไม่ไปไทยนะเศรษฐกิจชนบทของเราก็ไม่มีเงินหมุนเลยนี่คือความจริงที่เราเก็บซ่อนไม่ได้ อย่าไปโมโหต่างชาติเลยที่พูดตรงเพราะว่าบางครั้งเขาเห็นภาพที่อยู่ตรงนั้นแต่เราชินจนไม่รู้สึกอะไรแล้วที่บางส่วนนะครับก็เข้าไปตอบกับต่างชาตินะครับก็บอกว่า กัมพูชาผมต้องอธิบายอย่างนี้ระบบนั้นล้มทั้งชุดเพราะในช่วงไม่กี่สิบปีก่อนเท่านั้น ต่างชาติคุณอาจจะไม่เข้าใจเราต้องสร้างใหม่จากศูนย์ไม่เหมือนไทยที่เติบโตมาอย่างเรื่อยๆ ประเทศอีกประเทศไม่เคยโดนรีเซ็ตทั้งระบบแบบเรา และคุณจะไม่มีวันความเข้าใจว่าเริ่มจากศูนย์มันต่างกัน คุณมาเห็นแล้วคุณก็เห็นอาคารเก่าๆแต่ก็ไม่ได้เห็นว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นต้องสร้างใหม่ทั้งหมดทั้งชาติด้วย อย่างเรื่องคอนโดที่คุณพูดถึงแล้วมันก็อยู่ติดกับ ที่อยู่อาศัยที่มันเป็นแบบธรรมดาทั่วๆไปนั่นแหละคือความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในทุกประเทศ ผมจะพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นใน แม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศสผมไม่รู้ว่าคุณมาจากประเทศไหนกัน แต่ที่คุณเห็นมันโดดเด่นเพราะว่าประเทศเราเล็กไม่ได้ซ่อนความจนไว้หลังระบบสวัสดิการที่แข็งแรงเหมือนประเทศใหญ่ๆทางฝั่งยุโรป การลงทุนของต่างชาติโดยเฉพาะจีนถาโถมเข้ามาเร็วมาก มันเลยทำให้เมืองของเราเติบโตแต่ว่าคนก็ไปไม่ทันด้วยนี่แหละคือ side effect ของการพัฒนาเร็ว สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ความไร้ระเบียบแต่ว่ามันคือประเทศที่โตเร็วจนคนตามไม่ทันเลยทีเดียว ซึ่งทางฝั่งต่างชาตินะครับก็เข้ามาโต้กลับโดยทันทีนะครับก็บอกว่าใช่แหละมันเกิดทุกประเทศแต่ว่าแบบที่มีอยู่ในกัมพูชาน่าทึ่งกว่านั้นน่ะมันผิดสเกลด้วยซ้ำมันน่ะมันไม่ควรจะเกิดแบบนี้ มันผิดสเกลสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ทุกประเทศมีความเหลื่อมล้ำอะไรคุณแต่ว่าในประเทศส่วนใหญ่ความหรูหรากับความยากจนมันจะไม่ได้อยู่ติดกันแบบติดแปะกันขนาดนี้คุณไปดูในปารีสลอนดอนโตเกียวหรือแม้กระทั่งกรุงเทพมันไม่ได้ถึงขั้นที่ตึกหรูคอนโดราคาหลักล้านดอลลาร์ตั้งอยู่ข้างเพิงสังกะสีห่างกันแค่ห้าเมตรไม่ได้ถึงขั้นนั้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความเหลื่อมล้ำทั่วไปแต่ว่าเป็นสัญญาณบอกว่าการพัฒนานั้นมันขาดโครงสร้างอื่นๆรองรับ แล้วก็เหมือนกับว่าในเมืองนั้นปล่อยให้เกิดพื้นที่ทิ้งขว้างกลางเมืองหรือเปล่ามันเลยเกิดขึ้นแบบนั้น คือผมก็มองนะว่าการที่คอนโดหรูติดกับที่อยู่อาศัยเก่าๆกำแพงห่างกันไม่ถึงสองเมตรมันหมายถึงไม่มีระบบผังเมืองหรือว่าปล่อยให้ทุนทำอะไรก็ได้มากกว่านะ อย่างในประเทศที่พัฒนาเรื่องของพื้นที่ทุนอยู่ๆจะมาโผล่มาโดยทันทีโดยที่มีที่อยู่อาศัยเก่าๆแบบนี้อยู่ด้วยมันเป็นเรื่องที่จะต้องต่อรองหรือไม่ก็มีอะไรสักอย่างที่จะต้องดำเนินการกันสักหน่อยไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้โดยทันที เนี่ยมันไม่ใช่แค่ความผิดปกตินะแต่มันคือการวางระบบเมืองที่แปลกมากๆหรือถ้าคิดในแง่บวกนะถ้าตึกสูงๆหรูๆจะเกิดขึ้นมันคงจะไม่เลือกตั้งอยู่ใกล้กับสถานที่บางแห่ง ที่คาดว่าจะยังคงอยู่อยู่แบบนั้นอันนี้เกิดขึ้นในหลายๆประเทศเลยคุณดูอย่างญี่ปุ่นก็ได้หรือแม้แต่ไทยแลนด์ อย่างน้อยๆชุมชนแออัดยังดูจะห่างออกไปจากสิ่งที่เป็นตึกหรูหราอยู่ไม่น้อย ทางฝั่งของชาวกัมพูชาที่เข้าใจเรื่องนี้นะครับก็เข้ามาโต้กลับนะครับก็เข้ามาบอกว่าก็เพราะว่าหลายประเทศนะโดยเฉพาะไทยเวลาจะสร้างอะไรที่เป็น Luxury Tower กลางเมืองเนี่ยก็คือเหมือนจะเคลียร์อะไรต่างๆที่ล้อมรอบด้วยเพิงไม้เก่าๆก่อนคือจะเคลียร์ออกหมดแต่ว่า สิ่งที่เกิดการลงทุนในกัมพูชาในจีนโผล่เข้ามาบางทีจีนก็จะเอาตรงนี้เลยคือก็จะไม่ได้มองข้ามสิ่งที่เป็นอยู่ก็คือจะสร้างตรงนั้นเลย ส่วนที่เหลือจะจัดการตรงไหนก็ค่อยจัดการมันเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่า ก่อนจะรับชมความเห็นกันต่อนะครับผมขอแนะนำเสื้อยืดตัวละร้อยในตำนานได้รับการพัฒนาให้ทนกว่าเดิมนุ่มใส่สบายยิ่งขึ้นคุยไม่ขึ้นแต่ผ้านิ่มขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดยับอย่างไม่ต้องรีดเหมือนเดิมแบบที่ผมใส่อยู่นะครับขึ้นมาที่ลิงก์ด้านล่างถ้าสนใจสามารถดูได้ที่ลิงก์ได้เลยนะครับแต่มันรับกับโครงสร้างพื้นฐานด้วยแล้ว อย่างตึกสูงเกิดมามีถนนหนทางบางทีมีทางด่วนมีรถไฟฟ้ามีอะไรครบเลยมันก็เลยทำให้ ที่อยู่อาศัยที่เป็นขนาดเล็กหรือว่าที่อยู่อาศัยแบบเดิมๆของผู้คนมันก็เลยกลมกลืนไปด้วยไม่ได้โดดเด่นตระหง่านอยู่ข้างตึกสูงเพราะว่ามันไม่มีโครงสร้างพื้นฐานอะไรนอกจากถนนเล็กๆที่บางทีมันก็ทำให้สามารถที่จะสังเกตเห็นได้อย่างง่ายดายมันก็เลยเป็นที่สังเกตมากกว่าเท่านั้น ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่าแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือพื้นที่ของกระต๊อบมักถูกมองว่าเป็นปัญหาของคนยากจนไม่ใช่ของเมืองสิ บางคนพยายามอธิบายว่ามันเป็นผลจากการเติบโตเร็วแต่ว่าหลายประเทศที่โตเร็วเขาจะมีวิธีการจัดการให้ชุมชนที่อยู่อย่างยากจนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยและก็มีศักดิ์ศรีด้วย แต่ดูเหมือนว่าที่เห็นในกัมพูชานั้น คนยากจนก็อาจจะอยู่ข้างๆรั้วของคอนโดหรูแล้วก็บอกว่านี่คือธรรมชาติของการพัฒนา ซึ่งผมมองว่าแบบนี้มันคงไม่ใช่ โดยทางฝั่งกัมพูชานะครับเขาก็โต้กลับมานะว่าจริงๆไทยก็มีเยอะนะแล้วก็เยอะกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำแต่ว่าปัจจัยคือถนนดีๆที่มารับและทำให้ดูเหมือนว่าไม่มีมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านมีสะพานลอยมีผังเมืองที่จัดช่องทางเดินรถทุกทิศ มันก็เลยทำให้ภาพรวมก็ยังอยู่ในความที่เป็นระเบียบมากกว่าไม่ใช่โผล่มาแบบดูไม่เป็นระเบียบแบบที่เกิดขึ้นในเมืองใหญ่กัมพูชาที่โตเร็วมากๆแม้ข้างใต้จะมีความยากจนอยู่คุณก็ต้องยอมรับว่ามีนะ ผมเดินไปเดินที่กรุงเทพผมเห็นรถไฟฟ้าตัดเมืองเห็นถนนหกเลนแต่ว่า สิ่งที่ถ้าไม่ได้สังเกตจริงๆก็จะไม่เห็นก็คือชุมชนแออัดที่บางทีก็อยู่หลังห้างก็ยังมีอยู่เหมือนกันเพราะว่าโครงสร้างเมืองมันซ่อนทุกอย่างไว้ดีมากๆเหมือนกับบ้านที่เห็นในส่วนที่ดูดีมากๆนั่นเอง ในอีกความเห็นครับบอกว่าไทยมีเทศบาลที่เข้มข้นกว่ากัมพูชาเยอะเลยคือมีโครงการบ้าน มีการบูรณะชุมชนมีเส้นทางลัดมีระบบขนส่งมวลชนที่สำคัญเขามีเงินมีงบประมาณ กัมพูชาเพิ่งสร้างระบบใหม่ทั้งประเทศหลังช่วงเวลาที่ยากลำบากเรายังไม่มีเงินหรือว่าบุคลากรพอที่จะเคลียร์หรือว่าจัดระเบียบเมืองได้ระดับเดียวกันกับไทย จะเปรียบเทียบกับประเทศที่รีเซ็ตเมื่อสี่สิบปีก่อนกับประเทศที่ไม่เคยล้มตั้งแต่ต้นตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นเลย บางส่วนครับก็บอกว่ากรุงเทพเองก็น่าจะมีชุมชนแออัดอยู่หลังคอนโดหรูหรือเปล่ามีที่อยู่อาศัยพังๆตามเส้นทางคลองที่ไม่ค่อยสะอาด มีถูกพูดถึงบ่อยครั้งในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเรื่องของคลองพวกเขาอาจจะแก้ไขให้ดีขึ้นแล้ว ไหนจะชุมชนแออัดในกรุงเทพที่ถูกพูดถึงว่าก็เป็นที่หนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่เหมือนกันอันนี้เขากล่าวถึงชุมชนแออัดแห่งหนึ่งนะครับที่บอกว่าใหญ่มากๆไม่น่าจะถึงที่สุดนะพี่น่าจะเข้าใจไปเองหรือเปล่า คุณไม่ตกใจเพราะว่าไทยมีหน้าต่างของเมืองที่สวยเหมือนบ้านที่ทำห้องรับแขกที่หรูแต่เก็บของ ได้อย่างเป็นระเบียบมากๆเพียงแต่คุณไม่ได้เข้าไปดู ของกัมพูชามันกองรวมกันอยู่ตรงหน้าเลยเพราะว่าเราไม่มีฉากหน้าเมืองที่แข็งแรงมาบังได้ทั้งหมดขนาดนั้น ความเห็นต่อมาก็บอกว่าแม้แต่เวียดนามเองในแถบนี้ก็เคยเป็นนะ เวียดนามเคยเป็นเหมือนไทยในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ผมเชื่อว่าไทยเองยุคก่อนก็เป็นจีนยุคเริ่มต้นก็เป็นประเทศที่พัฒนาที่ทุนไหลเข้ามาเร็วๆเนี่ยมันจะมีภูเขาสุดหรูโผล่กลางเมืองที่ยังสร้างไม่เสร็จนี่คือธรรมชาติของการพัฒนาแบบที่เป็นอยู่ณตอนนี้ บางการความเห็นนะครับยังอยู่ที่ทางฝั่งชาวกัมพูชาอยู่นะก็บอกว่า ต่างชาติมักจะมาเห็นภาพที่เห็นณปัจจุบันแต่ว่าไม่ได้เห็นถึงสาเหตุว่าทำไมถึงมาได้ประมาณนี้ ไทยไม่มีภาพแบบเราเลยไม่ใช่เพราะเขามีคนจนน้อยกว่าเราแต่เพราะเขามีระบบเมืองที่แก้ปัญหาได้ดีในปัจจุบัน กัมพูชามีปัญหาตาเปล่าที่เห็นได้ชัดเพราะเรายังไม่มีโครงสร้างพื้นฐานมาบดบัง เศรษฐกิจอะไรต่างๆยังไม่ใหญ่พอที่จะปรับแต่งเมืองได้เทียบเท่ากับไทย ได้โปรดอย่าเพิ่งตัดสินประเทศที่เริ่มใหม่เลยจากมาตรฐานของคุณเอง ซึ่งทางฝั่งของต่างชาตินะครับก็เข้ามาให้ความเห็นนะบอกว่า อย่าไปเรียกว่าเปรียบเทียบกับที่อื่นๆเลย คุณต้องเข้าใจมุมมองนี้ว่าคนมากมายจากทั่วโลกเนี่ยเวลามาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มักจะมาที่ประเทศไทยเป็นลำดับแรกๆและนั่นเป็นทุนเดิมที่ทำให้เป็นภาพพื้นฐานและคนก็เชื่อว่าประเทศอื่นๆก็น่าจะคล้ายกันมันเป็นในมุมมองที่ดีด้วยซ้ำนะที่ก็คาดหวังว่าประเทศอื่นๆก็คงจะคล้ายกับที่เห็นอยู่ในประเทศไทยแหละแต่พอมาเห็นว่ามันไม่คล้ายเลยมันต่างกันคนละโลกก็ย่อมที่จะต้อง ตกใจเป็นธรรมดา แต่ผมจะบอกให้ว่าไทยมีชุมชนแออัดจริงนะแต่ว่าไม่ได้อยู่แนบชิดกับตึกหรูผมยืนยันว่าผมไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนั้น มันต่างกันแต่ว่าในพนมเปญ จะอยู่ติดกันแบบติดกันจริงๆให้เห็นอยู่บ่อยครั้งชุมชนแออัดในไทยมักจะอยู่ในพื้นที่เฉพาะไม่ใช่กระจายแรนดอมอยู่ทั่วเมือง ผมมองว่านี่น่าจะเป็นผลจากการที่ไม่มีโซนนิ่งเลย ไทยไม่ใช่ซ่อนปัญหาน่าจะเรื่องของการจัดตำแหน่งของปัญหาต่างหากเพราะว่าตำแหน่งของปัญหาชุมชนแออัดจะอยู่ที่เดียวกันหมดเลย อย่างอีกเรื่องนึงนะถ้าจะไม่เทียบกับไทยผมเทียบกับเวียดนามก็ได้เวียดนามอยู่ในช่วงที่ยากลำบากไม่ได้แพ้กันเลย แล้วก็อยู่ในช่วงที่ยากจนยิ่งกว่าแอฟริกาหลายๆประเทศ แต่วันนี้ดูเหมือนว่าเวียดนามก็เติบโตขึ้นได้และก็ดูจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ความเห็นของอีกคนครับบอกว่าจริงๆผมไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องเหมือนไทยด้วยซ้ำนะคนอื่นๆผมไม่รู้นะคนอื่นอาจจะคาดหวังเพราะว่าเห็นไทยมาก่อน แต่ว่าผมก็แค่ตกใจตรงที่ก่อนที่จะสร้าง Luxury Tower ตึกสูงๆทั้งหลายเนี่ย มีแผนหรือเปล่าที่จะให้คนที่อยู่ดั้งเดิมไปอยู่ที่ตรงไหนจัดระเบียบยังไง คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นภาพที่ตัดกันเกินไปการเติบโตอย่างรวดเร็วมันไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับการเติบโตนะมันเป็นเรื่องของการที่ไม่ได้ควบคุมหรือว่าจัดการตรงนั้นตั้งแต่แรกต่างหากก็เลยยังคงอยู่อยู่แบบนั้น พวกเขาอาจจะไม่มีทางเลือกหรือเปล่าที่จะไปในที่อื่นๆแต่ดูเหมือนว่าบางประเทศพวกเขาจัดที่สำหรับให้คนสามารถขยับเขยื้อนไปอยู่ที่อื่นๆได้สำหรับคนที่ยากจนมากๆนะแล้วก็เป็นโซนที่จัดการได้จริง แต่ว่าในกัมพูชาดูเหมือนว่าจะไม่ได้ดูเรื่องนี้ให้หรือเปล่าก็เลยทำให้ตึกสูงนั้นโผล่ผุดขึ้นมาแบบนั้นได้เลยในขณะที่พื้นที่ส่วนอื่นของสังคมก็อาจจะเป็นแบบยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ต่อให้คุณไปยกไทยมาเป็นตัวอย่างหรือว่าเวียดนามเป็นตัวอย่างแต่ประเทศเหล่านั้น ไม่ใช่ปล่อยให้เอกชนสร้างอะไรก็ได้มากกว่าผมรู้สึกอย่างนั้น คอนโดหรูในกัมพูชาเหมือนเป็นสิ่งที่ดึงดูดต่างชาติมากเลยแต่ผมดูแล้ว มันก็ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเพราะว่าถนนยังดูไม่ต่างจากเดิมมากนักอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมสักหน่อยแต่ถนนนั้นไม่ได้โตตามตึกไปด้วยสิ ดังนั้นสิ่งที่ดูต่างกันแบบนี้มันก็เลยเกิดขึ้นให้เห็นอยู่หลายๆส่วนของเมืองได้มากกว่า เพราะฉะนั้นอย่ามองแค่ว่าไม่มีเงินเลย การจัดเมืองให้เป็นระเบียบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พอที่จะไม่ต้องใช้เงินมากมายก็พอที่จะสามารถทำได้เหมือนกัน ปัญหาคอนโดติดกระต๊อบของกัมพูชามันไม่ใช่ร่องรอยจากอดีต แต่มันแสดงให้เห็นถึงแนวทางการจัดการที่แตกต่างจากเมืองอื่นๆ ที่ปล่อยให้โตอย่างไร้รูปแบบ คุณก็จะได้เมืองที่มีตึกสูงราคาแพงแหละ แต่ว่าคนที่อยู่ในส่วนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับตึกสูงด้วย คุณภาพชีวิตก็จะแตกต่างกันอยู่พอสมควร เรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นมุมมองของต่างชาติและก็ชาวกัมพูชานะครับแสดงความเห็นโต้กลับกันไปมา ดีแล้วที่ไม่มีความเห็นของคนไทยมาแทรกด้วยนะฮะเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการรับชมด้วยนะครับมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมแสดงความเห็นกันด้วยนะครับถ้าชอบการเล่าเรื่องราวสไตล์นี้ไปติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ